เทปมันเสียสัมภาษณ์ใหม่
ตั้งแต่แรกเลยนะ
โอเคพร้อมค่ะ เข้าไปดูจ้ะ
ไม่ต้องตบมือนะคะ
ห้าสี่สามสอง
ก่อนจากกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์โครงการรวมพลังสร้างสุขครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้จะจัดขึ้นที่ Alive Park Hall ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงหกโมงเย็นแต่ตอนเช้านะครับยินดีต้อนรับทุกคนร่วมกันไปร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาดที่โรงเรียนหอวังจังหวัดปทุมธานีนะครับสอบถามดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่พฤหัสหน้าสวัสดีครับ เอาไอ้เหี้ยกำลังนึก
หอวัง
หอวังจังหวัดปทุมธานี
หอ หอวังปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี ชื่อโรงเรียนคือหอวังปทุมธานี
ที่จังหวัดปทุมธานี
อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
ก็ก็ไม่น่าอยู่จังหวัดอื่นได้
แล้วเมื่อกี้พี่อยู่ ไม่หอวังอยู่เส้นทางอยู่หมดเลย
หอวังปทุมธานี โรงเรียนหอวังปทุมธานี ถึงกับต้องเอาใหม่หมดเลย
เข้าตรงช่วงเช้าเลยพี่
ช่วงเช้า
เออ
พร้อมค่ะช่วงเช้า
เอาจริงนะ
ช่วงเช้าค่ะ
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
แต่ช่วงเช้านะครับเราจะร่วมกันไปทำความสะอาด เรียกว่าเป๋อ่ะอีกที
อ่ะอีกทีค่ะ ห้าสี่สามสอง
แต่ช่วงเช้านะครับเราจะร่วมกันไปทำความสะอาดที่โรงเรียนหอวังปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดดูได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับคืนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่พฤหัสหน้าสวัสดีครับ เข้าใจอยากเล่นมากนะพบกันที่โรงเรียนหอวังปทุมธานีจังหวัดนนทบุรี จะจังหวัดอะไรได้
ได้ แม่ไม่รู้จะไป
อ่ะถ่ายรูปพี่อาร์หน่อยค่ะ
นี่ขอขอมองมาที่เวทีก่อนนะ
ขา ครับครับได้ครับ
มองมาที่นี่ก่อนนะ อ่ะยิ้มยิ้มขำขำเล็กน้อย ยิ้มยิ้มหน่อยนะคะ
สังเกตได้พวกอ้วนแม่งจะเอาถุงไปครึ่ง
แฟนคลับคนที่สี่ของพี่ซียิ้มยิ้มหน่อย กูทำอยู่ ต่อเรื่องกดปุ่มนะ แฟนคลับคนที่หนึ่งของพี่ซี คนที่หนึ่งจำได้ด้วยนะ
ครับ ร้องเพลง
เจออะไรอีก พี่ขอคำคำหนึ่งรอบอะคำคำหนึ่งรอบนะมา คนรู้ค่ะ ได้ไหม ให้เร็วๆ ฉันขอโลกันดูสิ เจเวอร์จินมากเลย เคยตั้งมือชา ฉันกันเองฉันนี่ฉันนี่ทำโต๊ะสามคน ได้อยู่นะก็แอบถ่าย อ่ะอีกคำอีกหนึ่งรอบคำใหญ่ๆนะมาห้าสี่สามสอง ตอนมันนี้ก่อนแล้ว ก็ไม่มานะ พอไหมได้เยอะอยู่นะ โอเคค่ะ ใครที่ออกทีวีไม่ได้ก็จะเห็นหมดเลยนะคะ ทางเราทำการหักล้างหมดเลย ห้ามเอาไปลงก่อนนะ ในสัญญานะ อะไรฮะสิบสองนะคะสิบสองมกราคม กี่ทุ่ม โอ๊ยกี่ทุ่มอ่ะ สี่ทุ่มป่ะ ช่องห้าโอ้ยวันอะไรลืม พฤหัส กี่ทุ่มคะแทนที่จะถามเราแล้ว เยอะเกินลืม คนลุกอ่ะ สี่เก้า
ในดวงใจ
ไปดูไหมถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะ คราวที่แล้วเอออีกอันหนึ่งที่หนูเล่าค่ะมีครูอ้วนเนาะ อ้วนกับคู่กับพี่สุเมธเขาร้องเขางอนกันไปเดินเข้าปุ๊บเหยียบกระโปรงตัวเองอ่ะปึ้งอย่างเงี้ยเลยอ่ะ คนดูตบมือเต็มเลย คิดว่าเล่นสมบทบาทเปล่าตึงปุ๊บอ้าวเหมือนกันทะเลาะกันอย่างเงี้ย หัวโนลงมาข้างล่างโอ้โหโนหัวโนหัวโนสงสารครูมาครูก็เล่นจนจบนะตั้งแต่ฉากแรกที่ออกเลยนะ หัวโนเวอร์
ไปเถอะไปเถอะ
พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน พี่บอกรักเจ้าแบบ
ไปที่สี่ครับ
จากใจ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง รองใจ
ไม่ได้ตั้งใจนะ
พี่นี้มีน้องเป็นคู่ใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน พี่บอกรักเจ้า แบบ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่
เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ถึงขำ
โอเคได้แล้วค่ะมาเอาเลยเอาจริงนะ
เข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงขำ
ได้เลย
เวลาขำมันน่าขำอ่ะ
ตอนนั้นเหรอ
มันไม่น่าซึ้งเลย
หน้าตาเป็นอย่างนี้ตลอด
เออตาม
แล้วเวลาสมมติกำลังอินใช่ป่ะตอนนี้เนี่ยเวลากำลังอินเขาจะมีหน้าแบบ ปาก เวลาหน้าเขาอินเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้ตัวรู้ว่าพี่ไม่อยากทักกลัวแบบนั้น เวลาหน้าอินอ่ะหนูอ่ะหนูจะแบบ
เขาฟิล
ฟิลหน้าอินหน้าอิน
เอายัง
จริงๆไม่ได้อินหรอกลุ้นเนี่ยเวลาเหมือนพี่ร้องอ่ะแล้วเราลุ้นใช่ป่ะ
เออลุ้น
ลุ้น
อ่ามาแล้วมา โอเคพร้อมค่ะ
จูนจูน